สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้ดิฉันจะพาทุกท่านไปรู้จักกับประเภทของตู้คอนเทนเนอร์ โดยจะประกอบไปด้วยขนาดของตู้คอนเทนเนอร์ และตู้คอนเทนเนอร์ประเภทต่างๆ ที่เหมาะสมกับการบรรจุสินค้าแต่ละชนิดค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ในส่วนของขนาดของตู้คอนเทนเนอร์ แบ่งออกได้เป็น สอง ประเภทด้วยกัน นั่นก็คือ หนึ่ง Standard Container มี สอง ขนาดคือ ยี่สิบ ฟุต และ สี่สิบ ฟุต สอง High Cube Container มี สอง ขนาดคือ สี่สิบ ฟุต High Cube และ สี่สิบห้า ฟุต High Cube
ต่อมาคือประเภทของตู้คอนเทนเนอร์ ตู้คอนเทนเนอร์จะทำการแยกประเภทตามความเหมาะสมของสินค้าแต่ละชนิด ที่จะทำการบรรจุลงไปภายในตู้ แบ่งออกได้เป็น สาม ประเภทใหญ่ ๆ คือ หนึ่ง General Cargo Container หรือตู้แห้ง สอง Thermal Container หรือตู้ควบคุมอุณหภูมิ และ สาม Special Container
ประเภทที่ หนึ่ง General Cargo Container หรือตู้แห้ง เป็นตู้แบบทั่วไปและใช้มากที่สุด ใช้บรรทุกสินค้าแห้งหรือสินค้าทั่วไปที่ไม่มีปัญหาต่อการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ
ประเภทที่ สอง คือ Thermal Container หรือตู้ควบคุมอุณหภูมิ สามารถควบคุมอุณหภูมิในการจัดส่งสินค้า เพื่อรักษาคุณภาพของสินค้าให้อยู่ในลักษณะที่สดใหม่ ไปจนถึงท่าเรือปลายทาง เหมาะกับการบรรจุสินค้าที่ต้องการควบคุมอุณหภูมิ เช่น เนื้อสัตว์ต่างๆ ผัก และผลไม้ เป็นต้น แบ่งออกได้เป็นอีก สาม ประเภท จะมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
หนึ่ง Refrigerate หรือ Reefer Container เป็นตู้ที่มีตัวเครื่องควบคุมอุณหภูมิติดอยู่ที่ตู้ สอง Insulate Container เป็นตู้ที่ควบคุมอุณหภูมิโดยใช้ฉนวนกันความร้อนที่มีการติดไว้อยู่รอบตู้ สาม Ventilate Container เป็นตู้ที่ควบคุมอุณหภูมิโดยมีช่องระบายอากาศไว้เพื่อให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก
ประเภทที่ สาม คือ Special Container จะแบ่งย่อยได้เป็นอีก เก้า ประเภทด้วยกัน ไปดูกันเลยค่ะว่าจะมีอะไรบ้าง
หนึ่ง Bulk Container เป็นตู้ที่สามารถเปิดฝาบนออกได้ตอนนำสินค้าเข้า และสามารถปล่อยสินค้าออกจากช่องด้านล่างได้ เหมาะกับการบรรจุสินค้าทางการเกษตร เช่น ธัญพืช ปุ๋ย เป็นต้น สอง ไอ โอ Tank Container เป็นตู้ที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้บรรจุของเหลวโดยเฉพาะ เช่น สุรา สารเคมี เป็นต้น สาม Open Top Container เป็นตู้ที่ถูกออกแบบมาให้ด้านบนเปิดโล่ง เหมาะสำหรับสินค้าที่มีน้ำหนักมาก เช่น ไม้ซุง สี่ Standard Flat Rack Container เป็นตู้ที่มีพื้นราบ เปิดโล่งทั้งด้านบนและด้านข้าง เหมาะสำหรับสินค้าที่มีขนาดใหญ่ กว้าง หรือสูงเป็นพิเศษ เช่น เครื่องจักร ห้า Super Rack Container เป็นตู้เปิดโล่งทั้งด้านบนและด้านข้าง พื้นเรียบ เหมาะสำหรับสินค้าที่มีขนาดใหญ่และส่วนสูงที่สูงเป็นพิเศษ เช่น รถที่ใช้ทางการเกษตร หก Side Open Container เป็นตู้ที่สามารถเปิดด้านข้างออกได้ เจ็ด Car Container เป็นตู้ที่ใช้สำหรับขนรถยนต์ แปด Livestock Container เป็นตู้ที่ใช้บรรจุสิ่งมีชีวิต และสุดท้าย เก้า Hide Container เป็นตู้ที่ใช้สำหรับบรรจุหนังสัตว์